สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับ ก่อนจะเจอร่างของแตงโมนะครับ ว่ามันเกิดความบังเอิญอะไรขึ้นบ้างครับ บังเอิญแบบโคตรบังเอิญ double บังเอิญเลยนะครับ แล้วก็มีการนับถือศาสนากันอีลุงตุงนางมั่วตัวขนาดไหน ผมจะใช้ภาพนี้นะครับ แทนไอเจนะครับไอเจคนที่เขียนจดหมาย แล้วก็ใช้ภาพนี้นะครับ แทน ตาที่เอามืออู้ผมเอามือดึงเชือกผมเอามือจับเสื้อ มาวันที่เจอร่างเจอคนแรก
จุกรู จุกรู จุกรูจุกรูจุกรู ยิวจุก
สัญญาเพราะว่า คุณแตงโมจะขึ้นมา คว่ำหน้า
นอนคว่ำครับ นอนคว่ำแล้วก็ข้างหลังติดขี้โคลนอยู่หน่อยหนึ่ง
แต่สิ่งที่เขาขอคือเขาขอให้เป็น ผู้หญิง
บทเปล่า ผิดบทแล้วเงียบเหรอ
ผู้หญิงที่เป็นเพื่อนสนิทเท่านั้น หรือเป็นเพศที่สามที่เป็นเพื่อนสนิทเท่านั้น
จะได้บอกว่าสภาพศพนี่เหมือนคนนอนหลับปกติเลยใช่ไหม ไม่มีแผลไม่มีอะไรเลย ไม่อยากให้ใครเจอเพราะงั้น
นี่เองพอเสร็จปุ๊บผมก็เลยตัดสินใจตี 3ลุกอาบน้ำกราบพระเสร็จ ตั้งรถไปเลย
คุณแตงโมเขาอยากจะขึ้นเรือผมฮะ
ใช่ไหม
เพราะว่าเคยเขาเรียกว่าอะไรนะ แกมาดนใจฉันหาผมครั้งหนึ่งตอนตีสี่แต่ผมตื่นตีสี่วันนั้นอ่ะ
ตอน ครับโอ้โห ตื่นตี 4
ครับตื่นตีสี่แล้วทีนี้แกมาดนใจนิดนึง
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาขอร้องผม ว่า เขาอยากให้เพื่อนผู้หญิงหรือเพื่อนที่เป็นเพศที่สามที่มีใจเป็นผู้หญิงเท่านั้นที่เจอเขาก่อน
คราวนี้ขอถามก่อน คุณ สองคนนี่ผมไม่เดาศาสนาดีกว่า คุณอาจจะเป็นคนที่แม่ง ทุกศาสนาในโลกเลยก็ได้ ใช่ไหมครับ ใช่หรือไม่ แล้วอีกคำถามหนึ่ง คือพวกคุณเป็นอะไรกับตีสามตีสี่อ่ะ คุณเป็น ทำไมมันโบ๊ะบะจะวะมันดูนรกยังไงชัดๆแล้วถามอีกอย่างนะ คุณสองคนเนี่ยเป็นญาติฝ่ายไหนของแตงโมหรือว่าเป็นเพื่อนของแตงโมรู้จักกันตอนไหน ทำไม ต้องไปสะกิดใจคุณตอนตีสามตีสี่เหมือนกัน เฮ้ยนี่พวกคุณเป็นอะไรวะเนี่ยผมงงอันนี้ด้วยความเคารพนะ แล้วดูความบังเอิญนะเนี่ยเสื้อชูชีพใส่หมวก ทหารสีส้มเนี่ยชื่อยอดปะ ที่ใส่แหวนที่นิ้วอะ ที่เป็นคนให้พี่เต้อะ แบบยังไงไปเจอจดหมายแล้วก็ มาทำพิธีให้ทีอะไรเงี้ย คือจดหมายเขียนโดยไออาจารย์ที่บอกเป็นครูรุแต่พิธีลอยดอกบัวเหมือน ศาสนาพราหมณ์ แต่เฮ้ย พีคกว่านั้นอีก ลอยดอกบัว แบบศาสนาพราหมณ์ โดย ต้องทำเฉพาะผู้หญิงแบบศาสนาคริสต์วอต นี่ผมบอกก่อนนะครับไม่อันนี้ไม่เกี่ยวพี่สสเต้นะพี่สสเต้เขาก็แค่ผ่านไปแล้วก็ มีคนให้มา ช่วยหน่อยแค่นั้นเองไม่เกี่ยวกับพี่นะพี่ แล้วอีกอย่างที่พีคที่สุดคือบังเอิญแม่งขอโทษครับบังเอิญอีกแล้ว ฟัง
ยอดขอบคุณมาก
ได้เลยครับผม
ตามนะตามดูเมื่อคืนนะเมื่อคืนกลับไปก็
ที่ผมจะเล่าต่อเมื่อกี้นิดเดียว คือจุดที่เราหากันแทบตาย search กันที่
ใช่เมื่อคืนเมื่อเช้าผมก็วนหาอยู่ตรงนั้นหลายรอบ
สุดท้ายน้องลอยมาเองแล้วลอยตรงจุดที่สสเต้ลอยดอกบัว
อ๋อต
บังเอิญเก่ง ผู้ติดตามท่านครับลองช่วยนับกันดูสิครับว่าเท่าที่ผมเอามาเนี่ย จนจบเนี่ยบังเอิญกี่ครั้ง
รงนั้นเลยในจุดนั้นเลย
ลอยพวงมาลัยตรงนั้นเลยห่างจากโป๊ะ 50 เมตร
คือลอยมาช่วงน้ำลงนะก็เลยลอยมาทางนี้
ถูกต้องลอยมาแล้วอะไรรู้ป่ะพวกเราอยู่กันเป็นก้อนแล้วไม่มีใครสนใจไม่มีใคร
เพราะว่าเพิ่งมีคนเอาศพมาใช่หรือไม่ถึงไม่เห็น
แล้วพอเจอเลยคือลอยมาหาเลย
ใช่ครับก็คือลอยมาหาเลย
โอ้นี่นะฮะเป็นสิ่งที่เอาท่านผู้ชมก็วิจารณญาณนะครับแต่ว่าจากนายอดดี
นะ
ถ้าพูดเป็นคุยกับผีไม่รู้เป็นกี่หมื่นกี่เท่าไหร่หมื่นแต่ว่านายอดบอกว่า
ผมขนลุกก็คือว่ามันเป็นบางความบังเอิญนะทั้งที่ตอนเช้าเนี่ยมีคนบอกว่าคนที่บอกว่ามียานวิเศษอะไรต่างหากแหละบอกว่าอยู่ใต้บ้าน
ใช่ใช่ แต่จริงก็ลอยมาหาเลยลอยมาหาเราเลย
จริงๆไม่ได้อยู่ใต้บ้านเลยนะอยู่กลาง Chao Phraya เลย
แหม สงสัยน้องโมรู้ว่าพวกเราเหนื่อยผมว่าน้องโมรู้พวกเราเหนื่อย
ครับผม
นะครับ
โมรู้ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้หรอก แต่คนเนี้ยรู้ว่าพวกพี่เหนื่อยแน่
บุญบารมีส่งผลเนี่ยก็อยากจะให้เจอคุณแตงโมนะ จะได้ พี่ๆท่านทั้งหลายจะได้ไม่เหนื่อย เลยผมก็ เอาเรือออกมาจากแรม92 จรัญ92 ครับ
นี่ก็คือความบังเอิญ บางส่วนนะครับในวันที่พบร่างของแตงโม แต่ความบังเอิญในเรื่องนี้นะครับยังมีอีกมากมาย เราจบกันไว้ที่เรือออกมาจากแรมจรัญ92 ใช่ไหมครับ แล้วพรุ่งนี้นะครับผมจะทำภาคต่อให้ เราจะได้รู้ว่า ร่างนะครับ ลอยขึ้นมาเอง ลอยเข้ามาหาจริงๆหรือเปล่า หรือว่า มีใครอะไรยังไง เหตุการณ์อะไร เดี๋ยวมาดูกันจะๆนะครับ ดูดิครับว่าความบังเอิญอ่ะ มันมีจริงในโลกหรือเปล่าขอบคุณการติดตามรับชมครับ